สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาจัด tier list ผลปีศาจสายโลเกียนั่นเอง จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย แล้วใครยังไม่มีผลปีศาจมังกรบ้าง กดไลค์กดติดตามมังกรอาจจะเป็นของคุณ ถ้าใครไม่กดก็ขอให้เกลือ ใครที่สนใจไก่ตันก็แวะไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์มามีทั้งหมด 3 ระดับเหมือนเดิมนะคะ ก็คือโหดใช้ได้แล้วก็ยังก่อน เพราะส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยมีอันไหนกากหรอกมั้ง แต่ว่าพอ เอ๊ะแป๊บนึงนะ เท่าที่ดูเนี่ยผลปีศาจสายโลเกียก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ มีประมาณ 11 ผลได้ตกหล่นผลไหนไปหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามีประมาณนี้ คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยผลปีศาจสายโลเกียเนี่ยเราคิดว่าเป็นผลปีศาจสายที่ค่อนข้างจะ อ่อนที่สุดในเกมนี้แล้ว คือรู้สึกว่ามันทำได้มาแบบไม่ดีเท่าพวกผลแปลงร่าง คือผลแปลงร่างทุกผลเนี่ยจะโหดหมดเลยเว้ย แต่สายโลเกียนี่คือแบบ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ <laughs> มันแอบน้อยใจนิดนึง ถึงจะต้องใช้ฮาคิในการสู้ก็เหอะ แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น งั้นมาเริ่มกันที่ผลแรกกันเลยไหม ผลแรกก็คือผลแมกมาอ่ะ อันนี้เป็นผลปีศาจที่ค่อนข้าง damage แรงมากเลยนะ แต่มันก็มีข้อจำกัดตรงที่การโจมตีมันสั้น แล้วมันก็โจมตีค่อนข้างยาก ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เพราะมันใช้ยาก เพราะฉะนั้นก็ ใช้ได้แล้วกันนะ ต่อไปผลทราย ผลทรายนี่ก็มีคนเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง แต่ถ้าไปสู้กับผลอื่นผลตัว top นี้ ก็ใช้ได้ หรือยังก่อนแล้วกัน <laughs> เห็นไหมฉันบอกเลยว่าผลปีศาจสายโลเกียมันกระจอกผล dark มันเอาไว้เล่นกระดาบใช่ไหมล่ะ คือถ้าคนเล่นเก่งมันก็เก่งแหละ ถ้าคนใช้ไม่เป็น combo ไม่เป็นมันก็กาก แต่มันก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นสู้คนอื่นได้ <laughs> เพราะฉะนั้น ใช้ได้แล้วกัน ต่อไปผลหิมะ ผลหิมะใครยังเล่นอยู่บ้างครับผมไหนรายงานตัวหน่อยเร็ว ส่วนตัวคิดว่ามันก็เก่งนะ damage ก็แรง ใช้ต่อสู้ก็ดี แล้วก็ หลายๆอย่างมันก็ยังโอเค แต่ มันก็ยังไม่โอเคขนาดนั้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้น ใช้ได้ โอ้โห น้อยใจแย่ละงานนี้ ต่อไปก็ผลโมจิ ตัวผลโมจิเนี่ย คือหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นผลสายพารามิเซียคือสายแบบธรรมดาบ้านๆ แต่ว่าในเกม Blox Fruits มันจัดเป็นอยู่ในสายโลเกียนะเว้ย จริงๆคือพูดจริงๆ ไม่ได้แถไม่ได้อะไรทั้งนั้น คือมันไม่ใช่เป็นสายโลเกียนะ มันโลเกียยังไงวะ ช่างมันเถอะ แต่ว่า พอมันมีโมจิมาเนี่ยเรารู้สึกว่าโมจิมันค่อนข้างโหด เป็นสายโลเกียที่ไม่เหมือนโลเกียเนี่ยเห็นไหมพอมันไม่ใช่สายโลเกียแล้วมันเก่งหมดเลยเว้ยทำไมอ่ะน้อยใจอ่ะน้อยใจ ต่อไปเป็นผลนี้ ผลนี้เรายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันคือสายโลเกียหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่ามันคือสายโลเกียปะ แต่สายโลเกียคือมันยึดตามแบบว่าผลที่ใช้พลังธรรมชาติใช่ไหม แล้วก็เลยเอามา อันนี้เราคิดว่าเก่งนะ damage ค่อนข้างแรง แต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้เหมือนกันกับผลนี้ อาจจะเก่งเกินกว่า Dark แล้วก็แมกมาอีกนะ ขยับมาข้างหน้าแล้วกัน ผลไฟ ใครชอบผลไฟบ้าง อยากให้มัน rework มากๆเลยนะ เสียดายอะ่ะ คือมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็ยังเก่าหงำเหงือกอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ คือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เนิ่นๆจนปัจจุบันก็ยังไม่ได้ โดนเปลี่ยนอะไรขนาดนั้น แล้วมันก็ยังโอเค งั้นอยู่หลังแมกมาแล้วกัน ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งค่อนข้างโอเคนะถ้าสมมติจับโดน แต่ว่าถ้าจับไม่โดนก็ แย่หน่อย แต่ถ้าจับโดนทุกคนก็สู้อะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะไปใช้ผลอะไรก็ตามก็สู้ผลน้ำแข็งไม่ได้อยู่ดี <laughs> หรือเปล่า นะ โหดไป เฮ้ย โหดสองผลแล้ว ผลแสง ผลแสงก็เหมือนไฟแหละ แล้วก็ผลสายฟ้า ผลสายฟ้าน่าจะเป็นผลเดียวที่ได้ rework ในสายโลเกียเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นโหดนั่นเอง เย้ มาแล้วสายโลเกียฉันอยากปล่อยพลังสวยๆเว้ย ต่อมาผลสุดท้ายก็คือผลเงานั่นเอง ผลเงานี่ มันคือสายโลเกียป่ะนะ คือเริ่มแยกไม่ออกแล้ว แต่เราคิดว่าผลเงามันคือสายโลเกียนะ หรือมันคือสายปกติวะ ให้มันโลเกียเหอะ เราจะได้มีผลเก่งๆบ้าง ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะอยู่หลังผลนี้ อยู่บนแมกมาเก่งกว่าแมกมาโอเค นี่ก็จะเป็น tier list สายผลโลเกียนั่นเอง คือ มันเป็นสายที่ลูกเมียน้อยมาก ไม่สามารถชูโรงให้มันได้มากกว่านี้ คือถ้าเทียบกับผลปีศาจอื่นๆเนี่ย ดูดิ อย่างผลมังกร ผลคิสเนะ ผลเยติ ผลเสือเนี่ย ผลแปลงร่างทั้งนั้น ผลแก๊สก็ผลแปลงร่างเฮ้ยหรือแก๊สมันเป็นสายโลเกียวะ คือแก๊สมันคือพลังธรรมชาตินึกออกปะเอาล่ะ ตอนนี้คือปัญหาคืออยู่ที่ว่าแยกไม่ออก ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าจัด tier list ไม่ถูกใจใครก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะนี่เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ขอลาตัวขอตัวลา ไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน